สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่ริมถนนราชดำริ ด้านซ้ายมือก็เป็นแยกราชประสงค์ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตโครงการก่อสร้างโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริ 2 อดีตห้างเพนนินซูล่าพลาซ่า ซึ่งได้ปิดตัวลงตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2565 ที่ผ่านมา พื้นที่นี้นะครับก็ติดถนนราชดำริและซอยมหาดเล็กหลวง 1 บนเนื้อที่กว่า 3 ไร่ 2 งาน ห่างจากแยกราชประสงค์มาทางด้านทิศใต้ประมาณ 250 เมตร ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในแลนด์มาร์กกลางกรุง โดยสาเหตุของการปิดตัวห้างเพนนินซูล่าพลาซ่า ก็เนื่องมาจากหมดสัญญาเช่าเมื่อปี พ.ศ. 2564 กับสำนักงานบริหารจัดการทรัพย์สิน วชิราวุธวิทยาลัย หลังเจ้าของพื้นที่ได้มีการจัดประมูลใหม่ โดยได้บริษัท LH Mall and Hotel จำกัด ผู้เช่ารายเดิมเป็นผู้ชนะการประมูล และได้สิทธิ์การเช่าใช้พื้นที่เป็นระยะเวลา 30 ปี จากสำนักงานบริหารจัดการทรัพย์สิน วชิราวุธวิทยาลัย ล่าสุดพัฒนาเป็นโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริ 2 โดยใช้เงินลงทุนประมาณ 4,600 ล้านบาท รูปแบบการก่อสร้างก็จะเป็นอาคารสูง 40 ชั้น ก็คือประมาณ 194.65 เมตร ประกอบด้วยโรงแรม 509 ห้อง พาณิชยกรรม ภัตตาคาร สำนักงาน ห้องประชุม และยังมีสระว่ายน้ำ คิดเป็นพื้นที่ใช้สอยรวม 69,588 ตารางเมตร ขณะนี้อยู่ระหว่างงานก่อสร้าง กำหนดแล้วเสร็จประมาณปี 2569 และจะเปิดบริการช่วงต้นปี 2570 เน้นกลุ่มลูกค้าต่างชาติเป็นหลัก ทั้งนักท่องเที่ยวทั่วไปและนักธุรกิจ ซอยด้านหน้าของผมนะครับก็คือซอยมหาดเล็กหลวง 1 พื้นที่ ก็ติดหัวมุมพอดีเลยนะครับระหว่างถนนราชดำริกับซอยมหาดเล็กหลวง 1 ตอนนี้งานก่อสร้างนะครับตัวอาคารก็ขึ้นไปสูงมากเลย ก็ก่อสร้างนะครับเป็นอาคารสูงประมาณ40ชั้น ก็ยังอยู่ในช่วงก่อสร้างนะครับมีกำหนดเสร็จ ช่วงประมาณปี 2569 แล้วก็จะเปิดให้บริการ ในปี 2570 เมื่อก่อนก็เป็นห้างนะครับที่โด่งดังนะ ห้างเพนนินซูล่าพลาซ่านะครับ เป็นห้างที่มี ขนาดไม่สูงมาก เนื่องจากว่าไม่คุ้มทุนนะครับถ้าเกิดจะทำแบบเดิมนะ ก็เลยจัดสร้างเป็นโรงแรมนะครับขนาดสูง เพื่อให้คุ้มกับพื้นที่ที่เช่าค่าเช่าตรงนี้ก็จะมีค่อนข้าง ราคาสูง ถ้าเกิดทำพื้นที่ขนาดเล็กๆนะครับก็ไม่คุ้มค่าเช่าแน่นอน พื้นที่ตั้งของโรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริ 2 นะครับก็จะอยู่ ถัดมาจากโรงแรมเอราวัณนะไม่ไกลมากนะ อยู่ใกล้ๆกับโรงแรมเอราวัณนะครับ แล้วก็ห่างสถานีราชดำริไม่มาก ก็เดินน่าจะประมาณสักไม่เกิน100 เมตรนะครับ ด้านขวานะครับของผมเนี่ยจะเป็นสถานีราชดำริรถไฟฟ้า BTS คลิปนี้ก็นำความคืบหน้างานก่อสร้างมาฝากกันนะครับ โครงการ แกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์ราชดำริ 2 ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ